ยายหาไข่น้ำขาย นู่นไข่น้ำอยู่ในบ่อ โอ้ เขียวเต็มบ่อเลย ไข่น้ำทั้งนั้นเลย เอาไปขายได้ เอาไปแกงได้ ไข่น้ำนี่ค่ะ ยายกำลังร่อนอยู่ มันสกปรกก็ต้องเอาไปล้าง ไข่น้ำมันจะเป็นเม็ดๆๆๆๆ นี่ค่ะ อยู่ในน้ำ โน่นค่ะ ยายไปหาอยู่ในบ่อ เยอะแยะเลย ไข่น้ำเต็มบ่อเลย เก็บได้เป็นกระสอบไปขาย กิโลละ 20 บาท มีไข่น้ำด้วย เยอะแยะเลย ไข่น้ำ ลูกชาย ผู้ชายจ้ะ เห็นไหม อุ้ย อยากลงเลยดิ เอ้ย ดู นู่นค่ะ หาไข่น้ำกัน เอาไปขายค่ะ เอาไปแกงได้